สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆตอนกลางคืนฮะ ตีหนึ่งกว่าๆดูพี่ใหญ่อีกหนึ่งลำนะครับ ลำนี้ใหญ่จริงๆครับ ดูจากขนาดลูกเรือที่อยู่ตรงหัวเรือนะเพื่อนๆเล็กนิดเดียวฮะเดี๋ยวไม่รู้จะซูมถึงหรือเปล่า ดู ลูกลูกเรือที่อยู่บนเรือฮะ นี้ตู้ตู้ขาเข้าไม่เยอะนะครับไม่เยอะสักเท่าไหร่ ดูจากขนาด ที่ตู้ที่มาบนหลังตู้นะแต่ไม่รู้ว่าในระหว่างจะเยอะหรือเปล่านะครับ โอ้ทั้งใหญ่ทั้งยาว ลักกักบลักกัก เป็น สะพานเดินเรือครับห้องพักลูกเรือ ดูลูกเรืออยู่ตรง ตอนท้ายนะฮะ ใหญ่จริงๆ มุมมองจากตรงนี้เราจะเห็นว่าเรือ ค่อยๆไหลเข้ามานะฮะเดี๋ยวเตรียมจะมาเทียบอยู่ตรงนี้ฮะ ข้างบนก็มี น้ำร่องนะครับอยู่บนเรือคอยให้คำสั่งสัญญาณ ด้านท้ายก็เตรียมปล่อยเชือก สมอท้ายนะครับเส้นใหญ่นะครับเพราะว่าเชือกนำ เชือกนำส่งมาแล้วนะฮะนายท่าอยู่ข้างล่างรอรับ เดี๋ยวรอลูกเรือที่อยู่บนเรือนะฮะ ปล่อยเชือกลงมาก่อน ในเรือใหญ่แต่ละลำนะครับลำนี้สิบหกแถวนะครับ เอ ก็ใช้เวลาเทียบก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ สำหรับเชือกขนาดนี้นะฮะ อย่างน้อยท้ายเรือก็ห้าเส้นเลยนะครับ